ชาวราศีกุมภ์ให้กับดวงการเงินนะครับในช่วงเดือนมิถุนาครับและโชคลาภนะครับ ต้องบอกว่าดวงการเงินมี รายจ่ายจุกจิกเยอะแต่หมุนเงินทันข้อดีคือหนึ่งนะครับมีคนช่วยเหลือนะฮะสองมีรายรับพิเศษหรือว่าโชคฟลุกนะครับสามนะครับ มีโอกาสเรียกว่าถ้าลงทุนนะฮะสำเร็จ และอย่างนะครับได้ซื้อของถูกใจ นี่คือภาพรวมนะครับต้องบอกว่าเขาว่าซื้อของถูกใจนิดนึง ตรงที่ บางคนแบบลุ้นนะฮะว่าเอ๊ะเงินจะทันหรือเปล่าเงินจะพอไหม อยากได้นู่นอยากได้นี่นะครับ อะไรที่มันพอจะมีราคา สูงสักหน่อยนะครับในสภาวะที่เราพอจะหมุนแล้วก็ซื้อได้นะไม่ใช่ว่าโอ้มาอยากได้อยากได้บ้านอยากได้รถออกแบบที่พอจะหมุนได้นะครับโอเคเนี่ยได้ซื้อนะฮะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อให้กับตัวเองคนเดียว บางทีอยากซื้อให้กับแฟนให้กับ ลูกเราหรือว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับอะไรอย่างนี้นะคือมันมีรายจ่ายที่ได้ใช้กับคนที่เรารักคนที่เราผูกพันเป็นพิเศษ นี่คือจุดเด่น ข้อดีประการครับระยะนี้ถ้าสมมติว่า เราเดือดร้อนนะครับนี่อันนี้คือจุดเด่นนะฮะเดือนนี้เป็นเดือนที่ฆ่าไม่ตายจริงๆเพราะว่าถ้าเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรก็ตามจะเป็นเงินหมุนนะฮะเข้ามาทันเวลา ในช่วงเดือนนี้ดาวราหูยังโคจรอยู่ตำแหน่ง เงินทองเขาเรียกว่า ราหูค้นทรัพย์นะฮะหรือราหูล้วงทรัพย์นะครับ แต่ว่าล้วงนะครับ บางทีไม่ใช่ว่า จะต้องออกไปอีกเดียวนะครับ มันให้ก็มีนะฮะ ราหูสามารถที่จะหาเงินมาโปะให้นะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าเราเดือดร้อนนะครับโอ้โหช็อตนะครับไม่รู้ทำเงินยังไงหรือว่าหาอะไรได้พิเศษไงเนี่ยอยู่ๆก็มีรายรับพิเศษเข้ามาอยู่ๆก็มีโชคฟลุกเข้ามาอยู่ๆก็มีคนมาช่วยหรือแม้แต่ถ้าทำการค้าอยู่ๆก็มีออเดอร์ที่พิเศษเข้ามาทำให้เรารอดปลอดภัยเรื่องของเงินทองนะครับมีการได้ซื้อของหรือว่า เรื่องของการที่มีความเฮงอะไรกันนะฮะผมเรียกความเฮงดีกว่าเพราะว่าเออมันฆ่าไม่ตายนะครับทีนี้มาดูเรื่องของรายจ่ายนิดนึงนะครับมันมีรายจ่ายอะไรบ้างนะครับที่มันเด่นๆหลักๆเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการได้ซื้อ ของถูกใจนะครับเป็นพิเศษนะฮะ แล้วบางทีไม่ใช่แบบซื้อครั้งเดียวด้วย มันซื้อยิบซื้อย่อยซื้อนู่นซื้อนี่นะฮะเดี๋ยวเจอของลดราคาเดี๋ยวนั่นเสียนั่นหายก็ต้องซื้อมาใช้เอามาซ่อม หรือแม้แต่นะครับรายจ่ายจุกจิกเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวนะครับจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่ม เราก็ต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานี่คือจุดเด่นที่คนราศีกุมภ์จะพบจะเจอในช่วงนี้คือหมุนเงินหนักหน่วงขึ้น ข้อหมุนแปลว่าไม่ใช่ต้องจ่ายอย่างเดียว มันได้ด้วยนะครับ มีรายรับฟลุกๆรายรับที่คาดไม่ถึงก็มี รายรับที่ เรียกว่าคนที่เรารู้จักนะฮะหรือว่าแฟนเราก็ได้ฮะช่วยหรือ support ดูแลถ้ามีปัญหานะครับนี่ฮะเรียกฆ่าไม่ตายอย่างนี้นะครับมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคฟลุกๆนะครับ มันลุ้นได้ทั้งเรื่องลงทุน มันลุ้นได้ทั้ง เรียกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมันลุ้นได้ทั้งค้าขายและเออได้กำไรแบบพิเศษเข้ามา หรือว่ามันลุ้นได้ทั้งมีโอกาสที่จะคุยเรื่องเงินทองหรือว่าธุรกิจธุรกรรมหรือกู้ยืมและสำเร็จ นี่คือจุดเด่นนะครับมันยังมองถึงเรื่องของการกู้ยืมนะฮะถ้าใครที่เล็งๆไว้เออว่าเดี๋ยวจะกู้นะเอากู้แบงค์นะฮะหรือว่าหมุนเงินอะไรก็ตามเนี่ยเนี่ยสำเร็จนะครับนี่คือจุดเด่นคือมีรายรับที่คาดไม่ถึงเข้ามานะครับหรือว่าจำเป็นต้องกู้บางทีไม่จำเป็นว่าต้องกู้แบงก์อย่างเดียว กู้ทั่วไปนะฮะคุณพ่อคุณแม่เออยืมตังค์หน่อยอะไรก็ว่าไปเนี่ยคือ อันนี้ยกตัวอย่างนะแปลว่าใครที่ เคยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาเรื่องเงินทองให้เรานะครับเนี่ยท่านก็จะสามารถมีกำลังในการช่วยเหลือเราได้อีกนะครับในช่วงนี้นะฮะ ดูต่อนิดนึงครับระยะนี้ มันมีดวงที่บอกว่าได้ซื้อของถูกใจนะครับแล้วก็ซื้อของที่จำเป็นของที่จำเป็นมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรถนะครับซื้อของจุกจิกเกี่ยวกับรถ และซื้อของให้กับตัวเองนะครับจริงๆราศีกุมเนี่ย ใช้ตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะกว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองบางทีคิดนานนะครับกลายเป็นว่าช่วงเดือนนี้มิถุนาครับ ซื้ออะไรให้กับตัวเองเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่เรามีสติดีๆเดี๋ยวไปเจอของอะไรที่เขาป้ายยามานะ ไปซื้อซะงั้นนะครับเอามาก็งงซื้อมาทำไมนะครับมันก็มีอยู่ครบอยู่แล้วนี่ครับต้องระวังนะครับหรือเจอของลดราคาโอ้โหซื้อแหลกนะครับก็เบาๆเอาเพลาๆที่มันจำเป็นเท่ากันเท่านั้นนะฮะหลักๆครับในช่วงนี้สังเกตไหมฮะว่าเออกระแสการเงินมันเข้าเนาะแล้วก็ได้ใช้จ่ายอย่างอิสระมากขึ้นนะฮะแล้วก็ใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือคนที่รักเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มี แต่ต้องระวังมีคนกู้ยืมนะฮะ มีคนกู้ยืมต้องระวังบางคนถ้าไม่ใช่คนกู้ยืมก็กลายเป็นข้าวของเครื่องใช้ ส่วนตัวหรือของข้าวของเครื่องใช้นะครับ ที่มันอยู่ในบ้านนะฮะแล้วมันเป็นกองกลางกันนะครับแล้วเราก็ต้อง บางทีมันเสียมันพังมันหายเราก็ต้องมาใช้นะครับในส่วนนี้แปลว่ารายจ่ายจุกจิกเยอะนะสังเกตดีๆว่า ของเราด้วยของคนในครอบครัวด้วยหรือว่าของการออกงานสังคมการเดินทางด้วยนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือรถมันเพิ่มเข้ามาเฉยนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเออช่วงนี้รายจ่ายจุกจิกเยอะนะรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเยอะนะ ก็ ระวังหน่อยนะครับนี่คือ save ได้ save นะฮะแต่ข้อดีคือหมุนเงินได้ทันตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางอย่างนะฮะส่วนตัวมันสูญหายเสียหายหรือพังมันก็อาจจะต้องเอาไปซ่อมหรือซื้อใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะครับโอ้เริ่มกันนะรายจ่ายจุกจิกเยอะแต่รายรับมันทันเวลาก็ดีตรงนี้แหละ ข้อต่อมานะครับ ช่วงนี้ สมมติว่าเรานะครับมีไอเดียใหม่ๆ ในการหาเงินเอออันนี้ก็น่าสนใจ สมมุติว่าเรายกตัวอย่างนะครับอยากค้าขายอยากเปิดคอร์สสอนอยากจะไปลงทุนนะหรือว่าอยากจะทำอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองอยู่นะครับคือถ้ามีไอเดียแบบนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยมันก็จะมีรายรับนะครับในส่วนนี้เข้ามาทันเวลาแล้วก็มีโอกาสที่ ถ้าเรียกโชคฟลุกๆนะครับบางทีเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ก็มีลุ้นนะ หรือว่าบางทีมันเป็นเรื่องของ ค้าขายแล้วได้กำไรแบบพิเศษเข้ามานะฮะแสดงว่าคุณจะมีข่าวดีเรื่องเงินทองอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะหรืออย่างน้อยก็ทำให้เราใจฟูได้ว่าโอเคมันรอดปลอดภัยแน่หรือถ้าจำเป็นต้องใช้เงินมันก็เข้ามาทันเวลาแน่นอนนะครับทีนี้มาดูต่อนิดนะครับคนราศีกุมภ์นะครับ ช่วงนี้ดาวการเงินของเราคือดาวพฤหัส ดาวพฤหัสโคจรตำแหน่งพันธุคือบ้านครอบครัวนะครับอันนี้ก็ยังชัดเจนว่ารายจ่ายจะหมุนเวียนเกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวเพิ่มขึ้น มีโอกาสได้ซื้อของที่ถูกใจด้วยก็เกี่ยวนะฮะหรือต้องซ่อมนู่นซ่อมนี่ก็มีด้วยนะครับหรือซื้อของให้คนที่รักนะครับเห็นไหมฮะช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่เออมีรายจ่าย ที่เกี่ยวข้องกับบ้านครอบครัวและออกงานสังคมนะครับก็สูงขึ้นนะฮะก็เผื่อส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับหรือเผื่อ แหล่งเงินทุนสำรองไว้ด้วยนะครับถ้าบางทีมันจำเป็นต้องใช้เงินมากกว่าปกติคุณจะหาแหล่งสำรองเงินทุนนะครับอย่างไรได้บ้างนะ ยืมใครก็เออนึกไว้ดีๆครับแล้วก็ แต่ว่าไปครับช่วงนี้สิ่งต้องระวังอย่างคือ ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับมันก็มีนะฮะ ฉะนั้นระวังข้าวของเครื่องใช้บางอย่างเสียหายหรือพังไอ้ทีนี้ต้องระวังแต่ข้อสำคัญคือนะครับเรื่องของเงินทองนะ ผมดูภาพรวมในมันดีกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา ในมุมของการได้ซื้อของถูกใจนะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะได้ซื้อของถูกใจนะครับในช่วงเดือนนี้เลยมองว่าไอ้เงินที่มีบางทีมันก็ฝืดๆก็เพราะว่าเราใช้จ่ายเยอะก็เกี่ยวนะฮะหรือจะเป็นเจอของแบบ ลดราคานะครับคนอื่นเขาแบบซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะซื้อได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าหรือว่าคืออะไรก็ตามนะมันแล้วแต่ว่าอย่างน้อยมันมีแรงกระตุ้นทำให้เราอยากควักเงินในการซื้ออะไรเป็นพิเศษเห็นราคาแล้วอดไม่ได้ จุดนี้ต้องระวังอารมณ์นะครับเนี่ยระวังตกหลุมพรางนะฮะหลุมพรางของตัวเองนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระวังก็คือรายรับผมไม่ห่วงนะยังไงก็รอดปลอดภัยนะแต่รายจ่ายจุกจิกนะอะไรที่ save ได้ save นะแล้วคุณจะเงินเหลือนะครับเนี่ยเราดูดวงล่วงหน้าไว้ล่วงหน้าระยะยาวแล้วนะครับโอเคโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับลุยสู้กันต่อในช่วงเดือนนี้ฮะสวัสดีครับ